ไออาทัวร์
กระดาษอันนี้ถือไว้ ไอ้อุ่นกลัววะ
นี่กำลังไปเข้าปราสาทผีสิงนะจ๊ะ มหกรรมผีนานาชาติ
เสียค่าเข้าแน่เลยอ่ะเด็กเด็กก็น่าจะกลัวป่ะ
น่ากลัว น่ากลัว
เอาดาบพิฆาตอสูรเข้าไปลูก
เอิงเอ้ยเอิงเอ้ยสู้ไหม
อ่ะเร็วเร็วลูกเข้ามาเร็ว
สู้ไหมอ่ะเร็วไปไปเร็ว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 ไปเร็ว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  อ่า เออ โอ้มีกุมารมีกุมาร นู่นนู่นเอ้ยเดินนำแม่เลย
นี่นี่
อ่ะเดินนำเลยลูกนี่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 ว้า
มันต้องมีเซ็นเซอร์แต่ทำไมเขาแบบนี้อย่างนี้
ว โอ้
ไม่แม่
โอ้ไออุ่นยังอยู่ข้างหน้าไออุ่นยังไม่กลัวเลยเดี๋ยวแม่ไปถ่ายน้องกัน
นี่นี่
ไม่เอาแม่อีจะถ่าย
อู้ นี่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  ไออุ่น
แม่
ก็อยู่กับแม่กลัวอะไรล่ะอ่ะปะอ่ะปะ
อีต้องอยากกลับบ้านแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ย
อ่ะก็นี่ไงเดินออกไปเนี่ยพ่อก็อยู่นี่ไงลูก
ทางออกอยู่ตรงนี้เรามีดาบพิฆาตอสูรเราจะกลัวอะไรล่ะ
อ่ะเดินไปเดินไป
ไม่อยู่กับ
ออกก่อนได้ไหม
อาขี่หลังแม่ ไม่งั้นขี่หลังแม่ขี่หลังแม่เอาไหม
ทีหลัง
ขี่หลังอ่ะขี่หลังขี่หลัง
เห็นว่าน้องไม่เห็นกลัวเลย
ไป แม่พานำ ว้าไม่เห็นน่ากลัวเห็นไหมเนี่ย
เป็นแต่หุ่นไง
โอ้นี่นี่นี่
ไม่ขอกลับบ้านได้ไหม
ก็นี่ไงทางออกแล้วก่อนกลับเก็บดาบหน่อยสิลูก นี่เรากำลังจะออกนี่เรากำลังจะออกแล้ว
แม่อีเคยเข้า
เฮ้ยไม่น่ากลัวหรอกนี่นี่นี่โอ้ โอ้เอากระดึบหน่อยกระดึบหลังหน่อยแล้ว กระดึบหลังกระดึบ นี่ อ้าวไออุ่นสู้ไหม <laughs> ไอ โอ้นี่อ่ะ โอ้ เอ้ยกระดึบหน่อยลูกกระดึบหลังแม่ก่อนอึ๊บโอเค
โอ้ยเคยไอ้นี่เลยอ่ะ
นี่
สบายเลยลูกมันมีแต่หุ่นทั้งนั้นเลยเห็นไหม
ดูดิยิ้มเลยเนี่ยยิ้มเลยเนี่ย
แม่อีจังเลย
เออ เนี่ยมีแต่ตุ๊กตาทั้งนั้นเลย เนี่ย
หนูกลัวเถียงอ่ะ
ทิ้งในคลิปเขายังมากันได้เลย
แต่เขาก็ต้องทำให้น่ากลัวสิลูก
นี่นี่จะออกแล้วนุ่นนุ่นกระดุกกระดิกนุ่น กระดุกกระดิกนุ่น
ไม่เอา
เนี่ย
แม่หนูไม่เอา
อะไร แล้วบอกว่าอยากเข้า
เออ
หนูไม่อย
ใกล้ถึงทางออกแล้ว นี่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 
เอาเห็นไหมไออุ่นชอบไง
อู้ ไอเอิญ
เออ
<laughs> นี่ฮะ
เรามีหลังข้างกระสือเราไม่กลัวทำไมเอ่ย
รักใคร มีดาบว่าไม่ใช้เป็นประโยชน์ นี่อ่ะ มาขี่หลังแม่ให้หนักอีก
อันนี้ผีอะไรผีกระสือ
ดูนี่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 
มีผีกระสือ
ว้าว
ไม่อยากออกแล้ว
ใกล้แล้วลูกใกล้ถึงทางออกแล้วลูก ใกล้แล้ว โอ้นี่ว้าลุกได้ด้วย
เออนี่นี่ นี่
โอ้
นี่นี่ก่อน มาออกด้วย
นี่ วู
มีอะไร
้
ไม่เห็น มีผีนั่งเล่นนี่
นี่เอ้ย เอ้ ว้าว
ไม่ดีบอกไหน
อีกระดกหน่อย
ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยเอออะไรก็ไม่รู้
ถึงทางออกแล้ว
เหมือนมีไฟอ่ะ
ถึงทางออกแล้วกลัวไหมคะบอกก่อนกลัวไหม
ไม่
ไม่กลัวไออุ่นกลัวไหม
แม่ หนูไม่อยาก
ไออุ่นกลัวไหม
ที่หลังแม่ไม่ต้องมาแล้วมันกลัว